สตรอเบอรี่ปลูกใหม่ เบิ่งหน่วยใหญ่ใหญ่ สตรอเบอรี่ปลูกใหม่จะหน่วยใหญ่จั่งซี้ล่ะจ้ะ ลูกใหญ่มาก แต่ว่ามันมีที่รบกวนก็คือเป็นนก ดูลูกใหญ่สุกแล้วด้วย นกมารบกวน จักจะเฮ็ดแบบใด ถ้าจะคุมตะข่ายมันก็สายไปแล้วไม่ได้คุม เหมือนเหมือนแปลงเก่าอันนู้นแปลงเก่าก็คุมตะข่ายแล้ว แต่ไอ้ตรงเนี้ย ไม่รู้จะทำแบบไหน คุมผ้าขาวเนี่ยคือไม่ได้เลยนะคะสตรอเบอรี่เนี่ย สตรอเบอรี่คุมผ้าขาวเนี่ย อันนี้คุมกันนก แต่ว่าถ้าคุมผ้าขาวแล้วน่ะ สตรอเบอรี่มันจะเหี่ยว มันบ่ได้คล้ายๆมันบ่ได้ระบายอากาศ มันต้องระบายอากาศ มันถึงจะดีสตรอเบอรี่นะ เดี๋ยวสตรอเบอรี่คลุม คลุมผ้าขาวนี่มันจะเป็นเหี่ยวๆ เป็นบ่ดีเลยจะเคยคลุมแล้วจะเป็นบ่ได้ผล แต่ว่าจำเป็นจะเฮ็ดประมาณนี้ เพราะปีนี้นะบ่ได้คลุมข้างบนคลุมตะข่าย <laughs> เออเป็นความซับเพลานี่แหละ คิดว่าตัวเองปลูกใหม่ เอ้า ก็คิดว่าช่วงนั้นนกอาจจะหมดแล้วอะไรประมาณนี้ เออ เพราะว่านกไปกินผลไม้ป่า แต่จริงบ่แม่นดอก ผลไม้ป่ามันก็สิแบบว่าอาจบ่แซ่บ บ่แซ่บคือสตรอเบอรี่เราอิหยังประมาณนี้ มันก็เลยบ่หนีไปเลย มันก็นี่แหละ จ้องกินสตรอเบอรี่อยู่นี่นะ เผลอบ่ได้ก็แวบแวบลงมานี่ สตรอเบอรี่กำลังสุก เพราะว่าเอาอิหยังมากั้นมาอิหยังกันนี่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 หุ่นไล่กาก็มี พองเปิดเสียงเพลงเสียงอันใดไว้ก็ก็บ่ช่วยดอก อืม แล้วก็ไอ้อันใดล่ะบ่ช่วย มันบ่ย้าน <laughs> มันบ่ย้าน แล้วเขาไม่ไม่นี่ ไม่รู้จะทำยังไง เออ มุงตะข่ายดีที่สุดเด้อจ้ะเด้อสตรอเบอรี่มันบ่เหมาะสำหรับจะคลุมผ้าขาว มันบ่ระบายอากาศผ้าขาว แล้วมันจะทำให้สตรอเบอรี่เหี่ยว แล้วสตรอเบอรี่ก็ไม่อร่อย เคยคลุมแล้วจ้ะ เคยมีบทเรียนแล้วเรื่องคลุม คลุมผ้าขาวเนี่ย แต่ว่านี่ก็ยังเอามาคลุมอีกอยู่เพราะว่ามันจำเป็นบ่เบิดเบิ่งลูกนี่ <laughs> ใหญ่ขนาดเป็นแผงอยู่ เนี่ยจะบ่ให้เสียดายได้จั่งใดเนาะ เพราะว่ามันลูกเบ้อเร่อเบ้อร่า เออ เวลามันกินนะ อ๋อ อันนี้เป็นรา นี่มันจะเป็น เป็นราก็มีนะเนี่ย เห็นไหม ก็ต้องเอาออกนะ ถ้าเราเห็น จ้ะ สตรอเบอรี่ มันกำลังจะสุก ปลูกใหม่มันมันจะไม่ค่อยอร่อยนะทุกคน อันนี้อีกพันหนึ่งที่พันเดิม พันเดิม เอ่อ พันเดิมมันตาย เนี่ย มันตายก็ได้ได้ปลูกใหม่ เอาพันธุ์นี้มาปลูก พันธุ์นี้ถามว่าอร่อยไหม ถ้ามันสุกงอมมันก็โอ้ได้อยู่นะ ก็ได้อยู่ แต่ว่าถ้ามันยังสุกไม่ดี มันจะเปรี้ยว ก็ธรรมดาแหละเนาะ สุกบ่ดีมันก็เปรี้ยวอ่ะ บ่ว่าพันธุ์ใดแหละเนาะ แต่ว่า โอ้ พวงนั้น สุกเกือบหมดแล้วมั้งนะ <laughs> สุกเกือบหมดแล้ว พรุ่งนี้เก็บได้แบบนั้นนะ พรุ่งนี้เก็บได้ อืม นี่ อ๋อ ย้อนแสง อืม จะย้อนแสงสักหน่อย สตรอเบอรี่เขาจะหวงต้นเขาเด้ ช่วงที่เขาเป็นลูกเป็นอะไรเนี่ย บางทีเรารู้เท่าไม่ถึงการเนาะ เออ เราก็ไป ไปเฮ็ดโน่นเฮ็ดนี่ให้เขา เขาบ่ได้ต้องการเด้บางทีนะ โอเคเราเอาลาออกพอได้อยู่ แต่ว่าไปถอนหญ้าบ้าง แล้วไปแบบทำให้รากเขาแบบไอ้ ไอ้เนี่ยไม่ได้เด้ เขาก็จะมีเหี่ยวเนี่ยอย่างเนี้ยไปของเขา เขาห่วงต้นเขาพอสมควรเด้ เฮ็ดไปก็เรียนรู้ไปเนาะจ้ะ เพราะว่าเราบ่เคยมีประสบการณ์การปลูกสตรอเบอรี่ <laughs> บ่เคยมีประสบการณ์ก็เฮ็ดไปนี่ล่ะ เรียนรู้ไปเรียนเท่าใดก็บ่จบดอก เฮ็ดหลายปีเลยก็เรียนบ่จบจักเที่ยเด้อพี่น้องเอ้ย เฮ็ดสตรอเบอรี่ จะบอกว่าขึ้นหลังเสือแล้วก็ได้ลงยากอยู่ อืม ถ้าจะเซาเฮ็ดก็ลงทุนไปหลายแล้ว <laughs> ถ้าจะเซาบอกเออเซาเฮ็ด อืม เซาเฮ็ดจุดบดก็บ่ได้ดอก แม่นบ่ ลงทุนไปหลายแล้ว อืม โอ้ ดูด้วยเนี่ย แต่ว่าจะไม่คุมไม่ได้ดอกเด้อ สตรอเบอรี่มัน มันสุกแล้ว ถ้าเขาเห็นลูกแดงๆเด้อ เขาก็จะมา เห็นสีแดง นกอะ เห็นสีแดงๆเขาจะมากินเนาะ ปุ่นล่ะ มันสุกฉ่ำจนว่าแล้วดิ น่ะ พอเก็บได้แล้วนะแบบเนี้ย ถ้ามันสุกฉ่ำแล้วอะ หวานแล้ว ฉ่ำแล้ว อืม เนี่ยต้นเก่ามันก็จะไม่ดี ต้นเก่าก็บ่งามเด้ สตรอเบอรี่ อืม อ่ะเป็นว่าวันนี้จะคุมผ้าไปไว้ก่อนแล้วกัน เพราะว่าสตรอเบอรี่มันสุกเยอะ เดี๋ยว ถ้าไม่คุมผ้านะพรุ่งนี้เช้าหายหมดเลย คุณนกเขาจะมากินหมดเลยพรุ่งนี้เช้าถ้าเกิดไม่คุมผ้า คุมเป็นยังไงกับคุมผ้าขาวไปก่อนละมือนี้เนาะ <laughs> โอ้ย อ่ะลองเบิงลองเบิง จ้าขอบคุณมากๆเด้อจ้าเด้อที่เขามาเบิ่งคลิปให้กันเนาะค่ะเนาะ เบิ่งไปบ่ได้ความรู้หยังดอกค่ะแค่กะอาจจะบอกว่า บ่ได้ให้ความรู้หยังก็แค่แบบว่า <laughs> เอาประสบการณ์มาเล่าสู่ฟัง ว่าเฮ็ดสตรอเบอรี่มาแล้วมันเป็นอย่างงู้นอย่างงี้เนาะ จ้ะ จ้า เบิ่งสีเนาะพี่น้องโอ้ย ถ้าผู้ใดมักกินสตรอเบอรี่เนาะนี่ก็ห้อยนกแน่ควรแน่ก็บ่ได้เด้ เราเราจะขายนะถ้าเป็นรอยบ้างอย่างเงี้ยไม่ได้นะ จ้ะ ขอบคุณหลายๆเด้อจ้ะเด้อที่เข้ามาเบิ่งคลิปให้เนาะ ที่เข้ามาเบิ่งคลิปให้กัน ยายบนสวนสตรอเบอรี่นะคะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ